ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทย วันนี้เจอกับบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับในพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยปอนด์แล้วครับสำหรับเพชรพงศกรนั้นสองฟอร์มหลังก็มีชนะบ๊อบบีบีมพิษณุราชัน ยิมนะครับแล้วก็ชนะบ๊อบบีบีมพิษณุราชันอีกครั้งนะครับ ส่วนบัลลังก์เพชรพลิกแพ้คะแนนตะเคียนทองโรงเรียนเตรียมอุดมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
เดชอรัตน์ครับ มีเจ้าของสีเสื้ออะไรครับพี่เปิ้ลนครครับ นี่ก็ปลุกปั้นมังกรเหล็กจนมีชื่อเสียงไปแล้วครับ ซ้อมอยู่กับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ ส่วนมุมแดงนี่ซ้อมอยู่เพชรยินดีครับ เพชรพงศกร ไฟเตอร์มวยไทย ในการสนับสนุนของนายหัวมิตรนครเลยครับได้เห็นฝีไม้ลายมือฟอร์มการชกในไฟต์ก่อนๆหน้านี้ที่นี่ไปแล้วนะครับ
คู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยนะครับเป็นรุ่นเล็กๆของภาคใต้นะครับแล้วก็บอกว่าระดับฝีมือมวยเกรดมวยนั้นอยู่ในระดับเดียวกันเพียงแต่ว่าเพชรพงศกรนั้นเข้ากรุงมาก่อนแล้วครับวันนี้โคจรมาชกกันดูว่ารูปร่างช่วงชก เพชรพงศกรจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับแต่เชื่อว่าเกมการชกน่าจะออกอาวุธแลกกันอย่างสนุกแน่นะครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ สุรเชษฐ์เจ้าวงนะครับให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวปรวัตรแขกสินธรและอารันนุชกลางครับ มีเปิ้ลนครนะครับขึ้นมา ถอดมงคลให้นะครับส่วนฝ่ายแดงนั้น ไม่แน่ใจนะครับว่าเดชเพชรหรือเพชรเดชนะครับคู่แฝดเพราะเขาเหมือนกันจริงๆแล้วครับ
กำลังจะถามพี่อาลีพอดี
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรพงศกรครับ
ไม่รู้เพชรเดชหรือเดชเพชรครับ เดิมๆก็เพชรเอกศักดิ์วิเชียรเลยครับ ลูกเจ้าของค่ายศักดิ์วิ เชียรนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับ บัลลังก์เพชรนะครับ ขออภัยครับมาถอดมงคลให้กับเพชรพงศกรครับ หมัดขวาต่อยไปก่อนครับ
คู่นี้ก็บอกว่าถูกคู่เลยนะครับบอกอาวุธนี่ทันกัน เป็นมวยระดับเดียวกันด้วยซ้ายกับขวาฝีมือนี่ถือว่าจัดจ้านระดับแชมป์ภาคใต้ด้วยกันนะครับในรุ่นเล็กๆโคจรมาชกกันวันนี้ก็ถูกที่ถูกเวลาแล้วครับเดินขยับเข้าหาเลยนะครับเพชรพงศกร เข้าเมืองกรุงมาก่อนแล้วครับเดินขยับเข้าหา มวยขวากับขวาครับ
ต่อยซ้ายต่อยขวาครับพยายามทำพยายามเปิดเกมแล้วครับเอาแข้งซ้ายครับโต้คืนด้วยซ้ายครับ เพชรพงศกร แข้งขวาเตะเจาะไปครับบัลลังก์เพชร นี่ครับซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับพยายามออกอาวุธกันเร็วเลยนะครับเพราะว่าชกสองพักสองครับเวลานี่เดินเร็วเหลือเกิน
ดูนะครับจับในตีไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนนะครับดูแล้วเป็นมวยที่ออกแข้งเร็วด้วยกันทั้งคู่นะครับออกอาวุธทันกันเลยครับ รู้ทางกันเป็นอย่างดีแล้วครับมวยคู่นี้ภาคเดียวกันแล้วก็อยู่ในระดับเดียวกันด้วยครับ ชิงกันออกนะครับเพชรพงศกรนั้นขยับเข้าไปมวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายหน้านี่โอ้โหเริ่มแสดงให้เห็นเหมือนกันครับบัลลังก์เพชรแม่นแล้วครับเอาดูวงในนี่แหละครับตีไม่ได้ต้องแยกครับ
คนละอย่างคนละแบบครับทางด้านมุมแดงครับเพชรพงศกรครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับแฟนๆเคยโชว์ให้เห็นไปแล้วครับมาดูมุมน้ำเงินครับ บัลลังก์เงินครับ บัลลังก์เพชรครับขออภัยครับภาคใต้นี่เป็นแชมป์ครับฝีมือ ไอ คิว สมองมวยไม่ธรรมดาแล้วครับพี่เอกวันนี้มาโชว์ครั้งแรกด้วยครับ
อืมเอาเดี๋ยวดูครับ น้ำเงินมาโชว์ครั้งแรกประเภทเล็ก
มาโชว์ฝีมือในเมืองกรุงไว้ก่อนนะครับบัลลังก์เพชรนั้นมาทีหลังนะครับดูการลีลาการออกอาวุธนะครับออกแข้งมาดูวงในดูลูกขวางโอ้โห นี่นะครับชกเหมือนมวยผู้ใหญ่นะครับ
นี่ครับฝีมือ ไอ คิว สมองมวยอย่างที่เห็นนะครับทางด้านบัลลังก์เพชรครับดูดีกว่าครับแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงวงในของเพชรพงศกรก็ไม่ธรรมดาแล้วครับคนละอย่างคนละแบบที่ได้เปรียบเสียเปรียบกันครับดักแทงซ้ายจังหวะนี้ครับแล้วก็รวบใต้ปีกดันเข้าเชือกไว้เลยครับทางด้านบัลลังก์เพชร
จากนอกมาสู้ที่วงในกันบ้างครับเดินขยับเข้าหาครับเพชรพงศกรครับ พยายามมีลูกถีบลูกเตะซ้ายครับดักเอาไว้เลยครับบัลลังก์บัลลังก์เพชรครับวงในมัดได้ตีไม่ตีครับตีเข่าขวาครับ โต้คืนด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหชิงกันออกเลยนะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแล้วครับรู้ทางกันเป็นอย่างดีแล้วครับมวยคู่นี้พบเพชรพงศกรก็ต้องพยายามเบียดปล้ำในอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับตีไปเรื่อยดูบัลลังก์เพชรครับดูจังหวะการไล่แขนการขวางแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมนะครับคู่นี้แพ้ชนะนี่อยู่ที่ว่าใครยุบใครย่นนะครับยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยแหละครับ
นอกมีลูกดักลูกศาสตร์ครับวงในก็พยายามตีสู้เหมือนกันนะครับบัลลังก์เพชร ตีเข่าซ้ายครับโต้คืนด้วยเข่า พยายามเนี่ยครับบิดไปบิดมากระตุกใช้ความแข็งแรงเสริมไปด้วยครับ
เนี่ยพยายามจะกินเหลี่ยมกินทรงครับทางด้านบัลลังก์เพชรครับแต่ว่าเพชรพงศกรไม่สนครับอาศัยความใหญ่ความยาวครับเดินเสียบเดินแทงจับในครับดูครับบิดแล้วครับนี่ครับจังหวะนี้ของบัลลังก์เพชรครับถือว่าทำได้ดีครับ
เล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ ไอ คิว มวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่นะครับดักแทงซ้ายเพชรพงศกรก็ต้องเบียดอาศัยลูกใหญ่ชนไปเรื่อยโดนล็อกเอาไว้ก่อนตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่เพชรพงศกรก็พยายามจะเบียดอย่างเดียว ดูการไล่แขนการขวาง ยกที่สามดูลูกขวางนะครับของบัลลังก์เพชรเรียกว่าไหนนี่ก็เล็กกว่าเนี่ยก็สู้ได้ดีนะครับโอ้โหเพชรพงศกรก็ต้องใช้ความใหญ่ชนตลอดครับ
พยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับทางด้านเพชรพงศกรแต่ว่าบัลลังก์เพชรมีศอกคอยเสริมครับเดียบเด้งเข่าขวายัดเข้าไปครับ วงในใครตีใครครับยกที่สามนี่เห็นได้ชัดเจนครับทางด้านเพชรพงศกรไม่รอช้านะครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับโดนแข้งซ้ายของบัลลังก์เพชรดูครับซ้ายยาวๆสกัดการเดินของเพชรพงศกร
ลุยอย่างเดียวครับ เพชรพงศกรครับแทงซ้าย บัลลังก์เพชรพยายามหักคอไก่มาครับหมุนไปหมุนมาไม่อยากให้อยู่ในเหลี่ยมที่เสียเปรียบนะครับ อ้าวแยกมาก่อนครับตีไม่ได้
เดินต่ออุ้ยศอกซ้ายครับแม่ เดินเข้าไปครับทางด้าน เพชรพงศกรครับสับครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเดินต่อครับดูครับวงในสับคืนครับทางด้านบัลลังก์เพชรฟันเข้าไปอีกทีครับดูครับนี่ครับมวยระดับร้อยปอนด์แต่สู้กันแบบนี้ครับเล็กคุณภาพครับเวทีจริงๆครับดูครับดูคีบลงมากดลงมาบังลี
แลกกันอย่างเจ็บๆแล้วครับไม่มีใครยอมใครยาฉีดมาแล้วด้วยนะครับหมายแรก สองหมื่น บาทให้กับบัลลังก์เพชรเพชรพงศกรพยายามเปลี่ยนเข้าไปดูลูกขวางและแทงโอ้โหทำได้จำได้ดีเหมือนกันนะครับมีแข้งขวาด้วยเพชรพงศกรก็อาศัยลูกใหญ่นี่แหละครับตื้อชนอย่างเดียวมีศอกไปเอาบัลลังก์เพชรก็มีศอกนี่สับโต้คืนเหมือนกันเกมการยกนี่ถือว่าเบียดกันระทึกเลยครับ
อ้าวลูกตาขวาครับมีปัญหาหรือเปล่าครับโอ้เหมือนหยุดเช็ดเลือดแป๊บนึงครับโดนศอกอีกแล้วย้ำไปที่แผลเดิมสับเข้าไปสับเข้าไปชายหลามเห็นกลิ่นคาวเลือดหรือเปล่าครับ อ้าวสับมาสับคืนครับไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันอ้าว
ดูครับ ดูครับเนี่ยพยายามจะสับและเสียบครับทางด้านบัลลังก์เพชรดูครับสายงัดเข้าไปครับเสียบขวามา ดันใครตีใครครับออกมาตั้งหลักก่อนครับทางด้านบัลลังก์เพชรงัดซ้ายงัดเข้าไปเอ้า
โอ้ดูว่าบัลลังก์เพชรเล็กกว่าก็จริงแต่เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องต้องเบียดต้องชนต้องใช้ความใหญ่ปล้ำตีไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้เพชรพงศกร
เนี่ยสถานการณ์นี่อึดอัดพอสมควรครับทางด้านเพชรพงศกรครับเพราะว่าตัวเองนี่มีตำหนิที่บริเวณตาด้านขวานะครับหมอเช็คแล้วยังชกได้ครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปครับเลือดจะเข้าตาหรือไม่ครับทางด้านเพชรพงศกรครับแต่ว่าหัวใจนี่เกินร้อยครับทั้งสองคนแหละครับ
พยายามลุกไล่เหมือนเดิมครับ ดักเสียบไว้แล้วสวมหมวกกันน็อกนั่นเลยครับตัวเองก็ไม่อยากมีแผลแตกเหมือนกันนะครับทำเขาทำได้แต่ตัวเองไม่อยากโดนครับบัลลังก์เพชรว่าแบบนั้นครับแทงเข่าซ้ายครับดักเอาไว้ครับส่วนเพชรพงศกรก็พยายามเนี่ยครับเดินบูสับศอก
โอ้โหเรียกว่ามีออกแข้งซ้ายนะครับเข้าไหนก็ตั้งกำแพงเอาไว้แล้วก็มีศอกสลับด้วยครับบัลลังก์เพชรดูว่าจะเป็นงานหนักของ เพชรพงศกรแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ต้องพยายามเร่งพยายามเบียดดูนะครับเร็วนะครับแล้วก็ครบเครื่องออกซ้ายออกขวาอาวุธมวยนี่ถือว่าจัดจ้านใช้ได้โอ้โห
โอ้ย
ดูครับมาแต่ละเม็ดนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นครับ
นี่ครับอย่างที่บอกไว้ครับก่อนที่ทั้งคู่จะใส่กันครับเพราะว่ามุมแดงนี่เข้ากรุงเทพมาก่อนครับแต่ว่ามุมน้ำเงินดีกรีไม่ธรรมดาครับจนมาถึงตอนนี้แล้วครับ ทางด้านบัลลังก์เพชรเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าดีกรีของเขาครับไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยครับบังลี
โอ้โหจังหวะแทงซ้ายนะครับดักแทงซ้ายนี่เนื้อเนื้อเน้นๆเพชรพงศกรก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับพยายามจะฮึดจะบู๊เหมือนกันเอาทั้งหมัดทั้งศอกเบียดเข้าไปพยายามจะปล้ำในดูจังหวะการล็อกการขวางโอ้โหบัลลังก์เพชรวันนี้ถือว่าเข้ามาโชว์ฟอร์มนี่ติดตาแฟนมวยนะครับมาถึงขณะนี้นะครับ
โอ้มาที่นี่ไฟแรกแต่ว่าดูครับนิ่งเหลือเกินครับ ดักเสียบซ้ายเอาไว้ครับ สับขวาไปอีกทีเอาต่อยขวาคืนมาครับทั้งต่อยทั้งสับแล้วครับตอนนี้ครับเพชรพงศกรครับจะตีตีไม่ได้เจอกำแพง
นี่ครับแล้วก็ตั้งรับได้เหนียวแน่นเหลือเกินครับทางด้านบัลลังก์เพชรแล้วก็หมดยก
วิ่งเข้าหาเลยแล้วครับเตะขวาไปก่อนครับแต่ว่าเนี่ยครับแม่ บัลลังก์เพชรแกกอดเอาไว้ครับ กอดเก็บอาวุธกอดเผาเวลา เดินเข้าไป ถีบไว้ครับโอ้เจอแข้งซ้ายดักเอาไว้ไม่สนใจครับสับศอกไปกับสับคืนมาครับ ดูครับแม่ยืนใกล้ๆหน้าชนกันแล้วสับกันแบบนั้นเลยครับ
นี่ครับโอ้โหต้องชื่นชมทั้งสองคนแหละครับทั้งทางด้านบัลลังก์เพชรครับไม่เคยมาโชว์ที่นี่ก็จริงครับแต่ว่าความตื่นเวทีความตกใจไม่มีให้เห็นนะครับกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยครับขณะที่ทางด้านเพชรพงศกรครับแม้ว่าจะโดนศอกตาขวานี่มีตำหนิครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจยังสู้อยู่ครับพยายามที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ครับเดินตั้งแต่ยกแรกยันวินาทีนี้เลยครับ
พยายามจะเบียดต่อยหมัดสับศอกนะครับเพชรพงศกรนี่ต้องลุยอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้ดูว่าบัลลังก์เพชรเองเก๋านะครับ เร็วด้วยแล้วก็ชกมวยนี่ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับอาวุธมวยนี่ถือว่าจุกจิกครับ มีลูกถีบทำลายจังหวะแล้วก็วนออกซ้ายออกขวาดูนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ
แต่ว่าเพชรพงศกรก็ไม่ยอมนะครับ พยายามเดินเบียดเดินต่อยหมัดเข้าไปครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับยังพอมีเวลา ยังสู้ยังไม่มียังสู้อยู่ครับ อ่าแล้วครับนี่ครับแม่พอเลยครับ เจาะไม่เข้าครับ
นี่ครับแพ้แบบนี้ไม่มีใครว่าแล้วครับเพราะว่าอ้าวกรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงครับโบกมือยุติการชกนะครับเพื่อเป็นการเซฟนักมวยแล้วครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องชื่นชมหัวใจของเพชรพงศกรนะครับแล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับทางด้านบัลลังก์เพชรครับที่โชว์ฝีมือได้เฉียบจริงๆครับวันนี้ครับ
ก็เป็นบัลลังก์เพชรนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกสุดท้ายแล้วครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในคู่ที่สองในช่วงที่สองครับ